เจ้าบิ๊กแซง
เจ้าบิ๊กแซ้งค์พ่อรุ่งเพชร
ครับ
แม่ชบา ครับตอนนี้อายุ3 ปี 3 ปี 10 กว่าวัน ใช่ นี่ก็พามาเที่ยวงานเล่น
มีคนมาเข้าโครงการเยอะไหมครับ
ตอนนี้13 14 ตัวครับก็เต็มเลย เต็มคอกที่บ้าน <laughs> ก็ไม่เคยยังไม่ได้โพสต์ประกาศ รับฝากนะแต่พี่ก็มีแต่รับของพี่ๆกัน
ครับ เออ
ใช่พี่ๆที่เขา ขอเอามาฝากผสมอะไรอย่างเนี้ยครับ
ครับ
ใช่
ชุด
ก็
เข้าโครงการเท่าไหร่ครับพี่แซงครับ
ผมคิดเป็นรายวันครับ แม่เดี่ยววันละ250แม่ลูกวันละ300แล้วค่าผสม10,000 บาท
อ๋อ
ใช่
ถ้ามาอยู่2 อาทิตย์ก็ได้เสียตามนั้นเลย
ใช่ใช่ครับก็คือเสีย ตามวันเลย
ครับ ความสูงเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ความสูงตอนนี้168ครับ สูงหน้าท้ายก็170กว่า
วันนี้เอามากี่ตัวครับ
วันนี้เอามาตัวเดียวครับ
อย่างน้ำเชื้อล่ะครับ
น้ำเชื้อขายอยู่ชุดหนึ่ง12 หลอด 4,000 บาท
ครับ
ใช่แล้วขายแยกหลอดก็หลอดละ400ครับ
สนับสนุนโดย หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบส ช่วยดับกลิ่น ลดแมลงวัน ไร้สารตกค้าง ทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร
แม่สบาสูงเท่าไหร่นะครับพี่แซค
155ครับ
155
ใช่
ครับ ก็ถือว่าได้โครงสร้างที่มาดีและโดดเด่นเนาะ
ครับ
ครับ ตัวใหญ่ หน้าเข่ากระบาลมาเต็มตอนนี้ลูกของแกมี
<laughs> ตอนนี้ยังไม่มีผลงานครับมีท้องนานสุด8-9 เดือน ใช่อุ้มท้องอยู่
เร็วๆนี้จะได้เห็นเนาะ
ครับ
ครับชุดลูกพันธุ์ของเจ้าบิ๊กแชง
ใช่
มีเอกลักษณ์ยังไงครับพี่แชงครับ
ตัวนี้ก็ เรื่อง หน้าตาเนื้อหนังโครงสร้างครับ นี่ ได้ความใหญ่ หนาลึก
ใหญ่ขึ้นเยอะนะ
เยอะครับ
ครับไม่ได้เห็นครับ
เร็วเร็ว ใช่ตอนนั้น ตอนที่พี่หลานหลาไป ตอนนั้นประมาณ น่าจะไม่ถึง160หรือ160ต้นๆจำไม่ได้ใช่ครับ100หรือ150ไปปลายๆประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ไหมครับ
เขาสูงเร็วอยู่ตัวนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยคุมฝูง
ครับ
ตัวเมีย <laughs> ทับตัวเมียเยอะอยู่บ้าน
อยู่ในฟาร์มมีกี่ตัวพี่แซงครับ
รวมของตัวเองด้วยแล้วของลูกค้าก็20 ปลายๆอะครับ
โอ้
ใช่แล้วก็ปล่อยรวมฝูง แล้วก็เลี้ยงให้เขาทับตัวเมีย
ครับ
ใช่
เชื่องเนาะ แกนิ่งเนาะ
ครับ
เจ้าบิ๊กแซง อายุตอนนี้ น่าจะยังไม่เต็มวัยเนาะ
ยังครับอีกน่าจะอีกนานอีก
คิดว่าน่าจะมีความสูงเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ครับพี่แสงครับ
ในใจที่คิดเอาไว้นะครับขอ172ขึ้นไปก็พอละ
โหไม่ธรรมดาแล้วนะ
ครับ
สุดยอดเนาะตัวใหญ่มาก
ใช่
บิ๊กแสงครับมีลำตัวที่ใหญ่เนาะครับกระดูกแข้งขาที่ใหญ่อัปเดตล่าสุดครับจากที่หลังหลานในไปไทยครับอยู่ในบรรยากาศในฟาร์มของทางพี่บิ๊กแสงครับ พี่แสงจะไปสนามไหนบ้างเร็วๆนี้ครับ
ต่อไปว่าจะไปช่วยงาน ที่เกษตรที่บุรีรัมย์ครับ เขาไม่ได้เป็นงานประกวดนะแต่เป็นงานแบบ
เป็นงานอะไรครับ ประจำปี
เกษตรใช่ประจำปีเฉยๆใช่ครับ
เอายังไงก็ฝากติดตามเนาะ
ได้ครับ
ให้เบอร์โทรได้ไหมครับพี่แสงครับ
อะไร
เบอร์โทรศัพท์
ครับเบอร์โทรติดต่อ085นะครับ413 5509
ครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวเราไปติดตามที่ฟาร์ม
ได้
เนาะ
ครับได้ครับ
ครับได้เห็นเต็มๆบรรยากาศแล้วก็ชุดแม่พันธุ์ด้วยเนาะ
ยินดีเลย ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับพี่แซงครับ
ได้ครับสวัสดีครับ